ขอความเจริญงอกงามในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรม ที่พวกเราทุกคน พากันมาวัด หรืออยู่วัด หมายความว่า บุญที่มันเกิดขึ้นจากการมาวัดบุญที่มันเกิดขึ้นจากการมาวัดนั้น มันมองไม่เห็น แต่ผลของมันน่ะ มันจะผลิตเป็นดอกเป็นผล เหมือนกับเราปลูก ผลไม้อย่างนั้นแหละ ในขณะที่เราปลูก เราก็มองไม่เห็นลูกมันหรอก พอนานนานนานไป ลูกมันออกมา เมื่อลูกมันออกมานั้นก็ ยังกินไม่ได้นะ มันยังดิบอยู่อุปมาเหมือนทุเรียนก็ได้ เบื้องต้นมันจะออกดอกมาก่อน พอหลังจากมันออกดอกแล้ว มันจะกลายจากดอกเป็นลูก เมื่อมันกลายเป็นลูกก็กลายเป็นลูกเล็กๆ ต่อไปมามันก็ใหญ่เท่าแขน ต่อไปมันก็ใหญ่เท่าขา ต่อไปมันก็ใหญ่เท่ากับหัวโยมทุกคนเนี่ยแหละเมื่อมันใหญ่เท่าหัวแล้ว ก็รอให้มันแก่นิดหน่อย พอมันแก่แล้ว มันก็สุก พอสุกแล้วเรามาผ่าออกมา มันจึงเป็นผลมะม่วง เราจึงเป็นผลทุเรียน ที่มีรสชาติตามทุเรียนดังกล่าว อยากจะอธิบายว่า ในขณะที่เข้าวัดเนี่ยมันก็เหมือนต้นทุเรียน ยังไม่มีดอกไม่มีผลอะไร ในขณะที่เข้าวัดมานิดหนึ่ง ทุเรียนมันออกดอก เราไม่รู้เราก็ไปเก็บเอาดอกมันมากิน เอ๊ะ ทำไมไม่หวานเหมือนเขาว่า หมายความว่าในขณะที่เราอยู่วัด ไหนเขาว่ามีบุญ บุญแปลว่าความสุข พอมาถึงวัดแล้วไหนมีแต่เรื่องทะเลาะกัน มีแต่เรื่องขัดแย้งกัน มีแต่เรื่อง แบ่งพรรคแบ่งพวกกัน มีแต่เรื่องคนนั้น คนนี้อย่างโน้นอย่างนี้ หมายความว่าเข้ามาถึงวัดแล้วไปเก็บเอาทุเรียนตอนมันเป็นดอก แล้วพอกินเข้าไปมันไม่หวานอย่างที่ว่า เอาถ้างั้นมีเรื่องไงก็ต้องทนหน่อย ดังยกตัวอย่างบางวัดก็บอกทำเพื่อหลวงพ่องั้นก็รอนิดหน่อย จนทุเรียนมันมีลูกเท่ากับแขน เราก็เลยเอามากินอีก เอามากินอีก อ้าว ไม่เห็นมีหวานอะไรอย่างเขาว่า พาลูกมะม่วงต้นลูกเท่าแขน เขาลูกทุเรียนลูกเท่าแขน แล้วก็ไม่เห็นอร่อยอย่างที่เขาว่า มาเข้าวัดแล้ว หลวงพ่อบอกอดทน ให้ตั้งใจปฏิบัติ ตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร ตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ไม่เห็นได้อะไร ในที่สุดก็โกรธกับต้นมะม่วง ไอ้ต้นโกรธกับต้นทุเรียน ตัดต้นทุเรียนทิ้ง ไม่เชื่อแล้วว่าลูกทุเรียนจะหวาน ไม่เชื่อแล้วว่าบุญมีจริง เมื่อมาวัดแล้วหวังพึ่งวัด วัดมีเป็นที่ศูนย์รวมของความสงบ ไปที่ครัว คนทำอาหารก็ง้า มาที่เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็อ๋อ ไปที่หลวงพ่อ หลวงพ่อก็อ่าลูกทนหน่อย อ่าตั้งใจดีๆ ลูกไม่เป็นไรหรอก เป็นอย่างนั้น เสร็จแล้วก็ทนจนลูกมะม่วงเนี่ย ใหญ่เท่ากับหัวเข่า รอจนต้นทุเรียนเนี่ยใหญ่เท่ากับหัวเข่า สงสัยจะหวานแล้วทีนี้ อ่า พอตัดเอาไปเก็บเอามาผ่ากินอีก ปรากฏว่ายังไม่หวาน เมื่อไม่หวานก็หมดศรัทธาหมดความเชื่อแล้ว หลวงพ่อก็ไม่มีอะไร พระเณรก็ไม่มีอะไร ต้นทุเรียนก็มีลูกก็ดูแล้วไม่มีอะไรหวานเลย บุญไม่มีหรอก บารมีไม่มีหรอก ถูกพระหลอกให้มาทำสะอาดกุฏิ ถูกพระหลอกให้มาจัดห้อง ถูกพระหลอกให้มาตัดหญ้า ถูกพระหลอกมาให้จัดตั้งผ้าป่า ไม่มีหรอกบุญ ไม่มีหรอกลูกทุเรียนที่หวานอย่างที่ว่านั้น บอกโยม ความแก่เจ็บตายยังมาไม่ถึงโยมมองไม่เห็นบุญหรอก พอวันที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายมาถึง โยมจะรู้ว่าบุญน่ะเป็นยังไง โยมจะรู้นะบารมีเป็นยังไง เพราะฉะนั้น หลวงพ่อก็พูดซ้ำอีกว่า การมาวัดนั้น เราต้องมองข้าม อย่าเอาจิตไปผูกมัดไว้กับสิ่งที่ได้ยิน อย่าเอาจิตไปผูกมัดไว้กับสิ่งที่เห็น อย่าเอาจิตไปผูกมัดไว้กับสิ่งที่ ทำให้เรา เสียเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องเดินข้ามให้ได้ เราอย่าเอา วัชพืชที่ทำให้ต้นทุเรียนโตมาเป็นเกณฑ์ เราอย่าเอาวัชพืชที่ทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยตายไม่ได้ เราจะเอาความแห้งแล้งของดินฟ้าอากาศ มาทำที่ทำให้ต้นทุเรียนตายไม่ได้เราต้องอดทน มองข้ามนะลูกนะ สิ่งที่ไม่ควรได้ยินก็ไม่ต้องได้ยินสิ่งที่ไม่ควรเห็นก็ไม่เห็น สิ่งที่ไม่ควรคิดก็ไม่ต้องคิด ในที่สุด ก็สงบไปสักพักมือพออยู่มาอีก <coughs> การถูกกระทบก็เกิดขึ้นอีก พาไปธุดงค์แล้วนะ ไปอยู่ในป่าแล้วนะ ยังมีเรื่องต้องกระทบอีก หลวงพ่อก็หลายท่านก็เลยเทศว่า มองข้ามไป ก้าวข้ามไปเดินข้ามไป เมื่อเรามองข้ามไปได้เดินข้ามไปได้ทำไมถึงให้มองข้ามเดินข้าม รอให้ลูกทุเรียนมันสุกอ่ะ รอให้ลูกทุเรียนมันสุกเพราะฉะนั้นบางโยมเนี่ยอยู่ไปจนได้กินลูกทุเรียนสุก บางโยมเนี่ยอยู่ไปไม่ถึง ไม่ถึงลูกทุเรียนสุกแล้วก็ สลัดวัดทิ้งไป สลัดโอกาสอันสำคัญทิ้งไป ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านให้ยึดหลักธรรม ถ้าพูดถึงบารมีทั้งสิบประการแล้ว อ่ามัน ก็เยอะไป ท่านให้ยึดหลักธรรมสามประการ ประการที่หนึ่งเนี่ย ให้ยึดหลักความเพียร วิริยะบารมีแปลว่าความเพียรเพียรทำไปเรื่อย ข้อที่สองเนี่ยก็ให้ยึดหลักของขันติ แปลว่าความอดทน ข้อที่สามท่านให้ยึดอุเบกขาคือปล่อยวางไป ไม่ต้องไปสนใจรอให้ทุเรียนมันสุก รอให้จิตเข้าไปสู่กระแสแห่งธรรม รอให้จิตเข้าไปถึงธรรมบางโยมนั้นรอไม่ได้ บางโยมนั้น ใจร้อนอยากให้มันถึงเร็วๆรอไม่ได้ ก็รอไม่ได้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า สัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรม ทำบุญทำกรรมไว้แค่ไหนก็แค่นั้น ทำบุญบารมีไว้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่จริงๆสิ่งที่เสริมบุญและเสริมบารมีที่มีชื่อว่าขันติความอดทนวิริยะความเพียร อุเบกขาความวางเฉยก็มีอยู่แต่เรายังไม่ได้ใช้ แต่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงบารมีทั้งสิบประการเนี่ย ข้อที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่าทานแปลว่าการให้ อันนังปานังวัฏทังยานังมาลาคันทังวิเลปนังเสยยะสทังวัสดีเปยังทานะวัตถุอิเมทะสะ ทานสิบประการ มีข้าวน้ำผ้ายานระเบียบดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นั่งที่นอนเป็นต้นรวมทั้งสิบประการนี้เป็นทานแปลว่าการเสียสละ แต่ในพระพุทธศาสนานี้ท่านพูดถึงการเสียสละไว้สองประการ วัตถุเสียสละก็คือทำบุญทำทาน จิตเสียสละก็คือการ อภัยทานหรืออนุโมทนาทาน เพื่อให้จิตของเรานั้นมีบารมี เรียกว่าทานบารมี ข้อที่สองนั้น เขาเรียกศีลบารมี ศีลบารมีแปลว่า ทำจิตเนี่ย ให้มีสติมีสมาธิมีปัญญาทำจิตให้เข้มแข็ง ไม่ให้บาปเกิดขึ้นไม่ให้บาปเข้าไปในจิตไม่ให้บาปเข้ามาอยู่ในตัวเรา เรียกว่าทานศีล ข้อที่สามเรียกว่าเนคขมะ เนคขมะแปลว่าสละเวลาออกจากบ้านมาวัดมาถือศีลเหมือนพวกโยมมาเนี่ยเรียกเนคขมะบารมี เหมือนที่พวกโยมมานุ่งขาวห่มขาวเรียกเนคขมะบารมี แปลว่าบารมีที่สลัด เวลาออกจากบ้านก่อนที่เขาจะหามเราไปฝัง ก่อนที่เขาจะหามเราไปทิ้ง เราก็เลยสลัดเวลาอันสำคัญนี้มาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเรียกว่าเนคขมะบารมี ข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่เนี่ย ปัญญาบารมี ใช้อยู่ด้วยเหตุด้วยผล ได้ยินอะไรพิจารณาถ้าเป็นบุญก็เก็บเอาไว้ถ้าเป็นกรรมก็ปล่อยวาง เพื่อรอให้ทุเรียนมันโต ต้อง ใช้ปัญญาบารมี เมื่อได้ปัญญาบารมีมองเห็นผลแล้วสู้หน่อยอดทนหน่อยเรียกวิริยะบารมี วิริยะบารมีแปลว่าความเพียรพยายามความอดทน ข้อต่อมาอีกเรียกว่าขันติบารมี วิริยะขันติขันติบารมีทำจิตของเราให้มีความอดทน เมื่อจิตของเรามีความอดทนแล้วความอดทนของจิตนี้ ก็จะทำให้เรารอให้ทุเรียนเนี่ย โตรอให้ทุเรียนเนี่ยสุกรอให้ทุเรียนเนี่ยแก่ ต่อมาอีกข้อหนึ่งก็เรียกว่า เราต้องตั้งจิตให้เข้มแข็งต้องตั้งจิตให้อดทน เรียกสัจจะบารมี สัจจะบารมีแปลว่าทำจิตให้เข้มแข็งทำจิตให้แข็งแกร่งอยู่กับ ความเป็นจริงหนึ่ง อีกประการหนึ่งเมื่อเราเดินมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็ต้องมีอธิษฐานบารมี เมื่อมีอธิษฐานบารมีแล้วก็มีเมตตาบารมีทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขา เมื่อเรามีอุเบกขาบารมีแล้ว เอ่อ เป็นรวมถึงเป็นบารมีทั้งสิบทัศ บารมีทั้งสิบประการนี้ จึงยังประโยชน์ให้เกิดให้มีขึ้นในดวงจิตของพวกเราทุกคน พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีครบทั้งสิบประการนี้เรียกว่า ทานศีล เนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ทั้งสิบประการนี้ก็คือการอดทนรอจนถึงทุเรียนนั้นสุก เมื่อทุเรียนสุกแล้ว เราถึงมาผ่าเป็นลูกทุเรียนอ๋ออย่างนี้เอง เมื่อเราเอาสติไปไว้ในจิตได้ เมื่อจิตของเราอยู่ในสมาธิได้ เมื่อจิตเราอยู่ในปัญญาได้แล้ว ผลของการเข้าวัดก็จะ ถึงเป้าหมาย ผลของการเข้าวัด ถึงจะถึงเหตุผล ผลของการเข้าวัดถึงจะมีจุดหมายปลายทางที่สำคัญ เพราะฉะนั้น เรานักปฏิบัติธรรมทั้งหลายพวกเราพุทธบริษัทที่เข้าวัดทุกคน จำไว้ว่าการเข้าวัดนั้นไม่ได้เข้าไปเอาพระพุทธรูป ไม่ได้เข้าไปเอาพระสงฆ์องค์เจ้า เข้าไปศึกษาธรรม เข้าไปเรียนธรรม เข้าไปปฏิบัติธรรม เข้าไปเรียนรู้ ในกระแสแห่งธรรมนั้น เพื่อให้ธรรมนั้น ได้ตั้งมั่นอยู่ในจิตของพวกเราทุกคน เมื่อจิตของเรามีธรรมตั้งมั่นแล้ว เมื่อจิตของเรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้ว เท่ากับเราได้ ปลูกทุเรียน รอตั้งแต่ต้นมาจนถึงออกใบ รอตั้งแต่ออกใหม่มาจนถึงออกดอก รอตั้งแต่ออกดอกมาจนถึงออกเป็นลูก รอตั้งแต่ลูก เด็กๆจนถึงลูกกลางลูกแก่ไปจนถึงสุก เราจึงถึงทุเรียนได้จนกว่าเรานั้น จะเอาสติไปอยู่กับจิตได้ เอาสติไปไว้กับสมาธิได้เอาจิตไปไว้กับปัญญาได้ เมื่อปัญญาสมาธิ และสติเป็นบริวารของจิตได้แล้ว เราก็จะดำเนินไปสู่การเรียนรู้ธรรม ในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง พระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จึงเป็นเครื่องหมายให้เราใช้สติ เหมือนกับโยมมาวัดก็รู้ศาลาชันตรงนี้ไม่มีสติ ขับเลยไปข้างล่าง ขับเลยไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีสติว่าที่เขานั่งฉันตรงไหน ที่เขาปฏิบัติตรงไหนนี่เรียกว่าขาดสติ ขาดการพิจารณาขาดปัญญาในการดู ในการพิจารณา ด้วยเหตุนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่พวกเราทุกคนมาวัด เขาตั้งสถานที่ตรงนี้ชื่อว่าวัดนั้น เพราะเป็นสถานที่วัดจิตใจของเรา ให้มีสติ ให้รู้จิต ให้มีสมาธิ ให้มีปัญญารู้เท่าเข้าใจชัดกับสิ่งที่เกิดดับทั้งหมด แล้วจิตของเราถึงจะเข้าถึงธรรมชาติ แล้วจิตของเราจึงจะเข้าถึงบุญ แล้วจิตของเราถึงจะเข้าถึงบารมี เมื่อจิตของเราเข้าถึงบุญเข้าถึงบารมีแล้ว บุญกุศลและบารมีจึงเป็นเครื่อง ประดับชีวิตของเรา ชีวิตของเราจึงจะเจริญงอกงาม ในศีลในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเจริญงอกงามในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านน้อมจิตตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์สืบต่อไป